อันนี้คนอยู่ไสละ
หึ
คนอยู่ไส
อยู่บ้านนะบ่
อยู่บ้านเลย
อยู่บ้านน้อง
สาวยัง
สาวกบ
สาวกกสาวกบ
กบ แม่น
อยู่ได้บ่บ่มีสัญญาณนะอยู่นี่ได้
ไปหน่อย ไป
หึ
ไปไป
อยู่ได้บ่
จักแล
ไปถ่ายไป
บ่มีสัญญาณนะอยู่นี่
บ่มีสัญญาณหยังวะ มันจะอยู่ได้อยู่ได้หมู่นำ
ไปกลับน้ำอายเมื่อ
มันอยู่บ่ได้ก็โทรไอ้ตุ้ยมาตอนแนวนี้ ก็ใส่ไอ้ตุ้ยมาถึงนี่ได้ไอ้ตุ้ยมาตอนเมื่อ
ตอนมีห้างลูกหนึ่ง
กะฮู้อยู่คือเรางามแท้
มาแต่เอ็ดเวียกอยู่รักสาว
งามแล้วเนาะคนงาม
โอ้
มาแต่ละสาว
สาวหยัง สาวกบ
แม่
น้องลิน น้องลินดา <laughs> น้องลินดามาเฮ็ดเวียกอยู่ที่แหละอยู่แถว ตาด ของร้านอาหารบ่
แม่
ร้านอาหาร อยู่ที่ตาดเสียงเลย ยินเขาเว้าอยู่ใช่ถ้ำนะถ้ำ มันมีถ้ำนึงอีกอยู่ไส
จัก บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้บ่ พี่น้องของผัวเจ้าบ่
งั้น
เป็นจังไดความรู้สึกคือเล่น
โอ้ยไกลกระดอก
ไกล
รู้สึกคือ
เมื่อยบ่หรือว่าม่วน
ก็ม่วนเนาะ
ทั้งม่วน
ทั้งม่วนทั้งเมื่อย
ทั้งเมื่อย
เมื่อยสิธรรมดา
เฮ้ย
ส่ำนี้ได้
นี่
แต่กว่านี้เตะเป่าขึ้นก็ยังเปกว่านี้ยังมีละ
ทั้งเมื่อยทั้งม่วนเนาะครบอย่าง
ส่ำนี้ธรรมดา เมื่อยธรรมดา
ถ่ายรูปแล้วบ่ล่ะ หึ ยัง
บ่ได้ค่ะ
บ่ได้ถ่ายจ้ำ
อยู่นี่จะขึ้นถ่ายก็ถ่ายบ่
มันสิมีเวลาอยู่บ่
อืม
ยังบ่มีเวลา เรางามเนาะหมู่เจ้าเนาะ มื้อหน้าพาไปเล่นในมื้อหน้าเด้อ ถ้าได้เมื่อบาน
อืม
เออมาเบิ่งผู้สัมภาษณ์ผู้สาวโอ้ยเบื้องหลังการสัมภาษณ์ น้องเพิ่นมาได้ทางไหนก่อนเพิ่นมาได้ทางไหน น้องน้องยิ่งไหมเพิ่นเพิ่นอยู่ทางไหนก่อน
อยู่บ้านซุปมา
ผมมาผมมาในทางไหนก่อน
นี่ หน้ากาย
ทางกาย อ๋อบ้านเดียวกันกับบ่าวเตียงเนาะ
แม่น
โอ้ให้บ่าวเตียงไปทายเพิ่นแล้วนี่ว่าสิได้ดังเนาะ อันนี้แม่เพิ่นบ่เนาะ
แม่นแม่
แม่บ่
แม่
โอ้แม่ แม่นี่อายุเท่าไหร่ล่ะแม่นี่ถามแม่
สาม
สามสิบเท่าไหร่ก่อน
สามสิบเอ็ดปี
สามเจ็ด
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
โดย
อ๋อ สามสิบเอ็ดปีเอ้าเขามีลูกสาวจักปีท่าน
สามเจ็ดก็ยังงามอยู่ติ
สิบเจ็ดปี
ฮะ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด
แม่
แม่สามเอ็ดลูกสิบเจ็ดโอ้เร็วแห้งเนาะได้ลูกเป็นสาวเหรอ
เอาเมียก็จะเอา
มันคอยสามสิบเก้าเลยนะมันให้มีลูกอยู่
อันนั้นเบียร์ก็เจ้าดิไทยก็เจ้านะ กินเดียว
ใจ
อันนี้น้องนี่ซื้ออย่างนี่น้อง ซื้ออย่างก่อน
เอาบอกไอ้เดล่าซื้อหยัง
มาทั้งหน้าหรือว่าสัตว์หลังโอ้ย
บอกไอ้เด้
ซื้อเครียด
ฮะ
ซื้อเครียด
ซื้อเขียด
อืม
แสดงว่าที่ต้องซื้อกบเลยนะ แมนวะ
ตัวครบตัวเครียดเจ้านี่
เครียด
เขียดคือตัวใหญ่แท้
เป็นคนเครียดเก่งเลยซื้อเครียดจ้า
เกียดพัดด้วยสัตว์
อ๋อเขียดแม่
อ้าวเครียดสายพันธุ์ใหม่เด้
เขียดนี่เป็นตาเฮ็ดแม่พันธุ์อยู่กันเขียดแบบนี้
อืม
<laughs> งามพร้อมเนาะ เราก็งามพร้อมแล้วนี่
โอ้เลยนะ อ๋อนี่กะน้องอายุเท่าไหร่แล้วน้องเขียด
พูดอยู่
เอาเอสปี
เก้าเอ็ดโอ้
เข้าแล้ว
มาพีเตอร์ แค่บ่อยากมีแฟนให้เขาบ่
โสดได้
แม่น้องเพิ่นโสดได้บ่พีเตอร์ หันมาได้ไหม ต้องสั่นมาเพิ่น เพิ่นน่ะบอกว่าหาผู้สาวให้ข่อยเนี้ยเพิ่นว่าเด้เพิ่นบอกผิดทางเด้
แต่เคยสิ
บ่พีเตอร์อยู่รักเก่าน้องนี่ก็อยู่ บ้านเดียวกันนี่บ่
โดยแม่น
อ๋อบ้านบ้านหยังนะบ้านสิม
สมมา
บ้านซบมา
สมมาอยู่หม้องใดข่อยยังบ่รู้จัก
สมอสมมา
ซบมาเที่ยวทะลังไปทางทะลัง
บ้านหนองห่วมคุ้มสมา
สมมาคืออ๋อทางไปทารังก่อนฮอดทารังแม่นบ่
แม่น
บ่ฮอดก่อนจังฮอดทะลัง
ฮอดฮอดบ้านซบมาก่อนจะฮอดทะลัง
อ๋อ โอ้ก็ไกลอยู่เลยเนาะประมาณออกจากหน้ากายไปประมาณ จักหลักนะสิบกว่าหลักบ่
แต่หัวภูออกไปบ้านละสิบเจ็ดลัก
อ๋อ
แต่บ้านไปหาทะลังแลหกลัก
อ๋อจากจากบ้านไปทารังเลย เอ้ามีเวียกมีเวียกเฮ็ดหยังน้องเฮ็ดเวียกหยังนี่
อยู่หานวด
อยู่ไสร้านนวดอยู่ไส
ลักซาว
ร้านนวดลักซาวอ๋อเพราะว่าหยัง ร้านวัสดุเขาย้ายจากหลักซาวร้านวัสดุก่อสร้างมาเปิดอยู่หม้อง กำลังเปิดใหม่เด้บ่จักมื้อนี่แหมเพิ่นหาคนไปเฝ้าร้านให้เพิ่น เจ้าเห็นร้านวัสดุก่อสร้างเนาะเปิดใหม่ไหมสมมุติว่า ก่อนสิฮอดทางก่อนสิฮอดโรงหมอประมาณห้าร้อยเมตรอะ ร้านแต่กี้เป็นเป็นร้านนวด จื่อได้บ่นี่ สมมุติแล่นมาจาก หลักซาวบ่ทางอิหยังเขาเอิ้นภูแม่นบ่แล้วหม้องนี้ก็จะเป็นอ่าโรงหมอเนาะมันสิมีเรือนสุดท้ายเลยที่ว่าวงดนตรีเขามักลงอะกำลังเปิดเป็น
ไป ไปฮอดหมอทางทางไปฮอดเทื่อ
อืม นึกว่าแต่เฮ็ดร้านอยู่ร้านนวดอยู่ทางนี้
เอาถามน้องต่อเลย นวดเฉพาะ ผู้ชายบ่เลยเป็นยิงถามน้องต่อเลย
เขาก็สินวดบ่แม่นนวดเบิดเลยบ่แม่นนวดสุขภาพเออ
นวดเบิด นวดแบบเป็นหานวดเส้นหั้นนะ
เออ
เจ็บหลังเจ็บเอวผู้หนุ่มผู้น้อยก็นวดได้แล้วแต่
เอาตีนหรือเอามือนวด
เคยมีแบบไปจับจับเอ็นเอ็นเพิ่นผิดแล้วย่างบ่ได้บ่มีบ่
บ่เคยก่อนสินวดเฮาก็เฮียนกันเนาะ
เอาแต่เฮียนบ่
แม่นเฮาก็ได้ไปเฮียนก่อนแหละแบบเฮียนแล้วแต่เราเป็นไว้ทิศหนึ่งสองทิศหา
โอ้
อ่าๆเรียนกับเต็ม
เราเรียนแล้วเราเป็นแล้วเรายังได้เป็นอยู่หาน
มีแบบนวดไปนวดมาอันผู้นวดก็ว่าจ่มเรื่องผัวจั่งซี้ก็เลย มีบ่แบบ
บ่
หรือว่าได้นวดมานำ
มันบ่มีดอกมีแต่นวดแบบมีมีหมอนวดหลาย
อ๋อ
เออผู้ชายก็มีบ่น้องเคยเจอบ่ผู้ชายนวดผู้ชายเคยเจอบ่
ก็เจอ
เคยเจออยู่บ่
เอาอยู่อยู่อยู่สามมื้ออยู่สามมื้อ
ผู้เฒ่าผู้หนุ่มก็เคยเจอมาแล้วนะ
อยู่สามมื้ออยู่บ่ได้ก็ไอ้ตุ้ยมาก็เมื่อไอ้ตุ้ยเลย
แต่ก็สังเกตเด้อหมอนวดผู้ชายนี่สิได้ดีกว่าหมอนวดผู้หญิงอีกคันว่าอยู่ไทยเดะ
บ่ยาก ขนายมา มื้อไม้ก็ได้
แต่อยู่ห่างมันบ่มีผู้ชายมีแต่แบบ
เนื้อบ่ได้เนาะเป็นผู้บ่าวหายเนาะ
ข้อยเห็นแต่ว่าหมอนวดผู้ชายอยู่ไทย
ลูกกระเบียติ แต่พอแล้วจะไม่ได้เมียเขาแล้ว
สะได้มันอยู่บนฟ้านี่มัน
บ่าวเตียงคำก็บ่มาเนาะคันว่าเตียงคำมาเนาะ
อีสา
นี่
อีสาโตนั่นนะ
ไสล่ะ
ครับ
ไสอยู่ไสเพิ่นฮอดไสล่ะ
มาฮอดแล้วบ่
อันหายนะเนี่ย
บ่คันว่าบ่าวเตียงมาไคแน่เนาะ โอ้บ่าวเตียงละเหมาะแล้ว มื้อหลังสิให้ไปเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี แล้วบ่แม่นสิเฮ็ดหนังสั้น
เราเป็นคนไทยปะ
เออคนไทยบ่าวต้อมเด้
เอออันกับอันเราเอาเมียอยู่อันนั้นละวะ
นาดี
แม่นน่าดีนะ
อยู่ บ้านนาดี
แม่น
แม่นแม่น
อันซื้อซื้อเมียเราซื้อจ้อยแมันปะ
แม่น <laughs> แม่นอยู่แม่นอยู่
ว้ายเด้อเจ้าเด้อเออเจ้า
บัตรเนาะ
ต้องให้บ่าวเตียงมาต้องให้บ่าวเตียงมาสัมภาษณ์คือเด้
เห็นบ่
อัน
เพื่อให้
เพราะว่าเพราะว่าติดตามอัน YouTube ไอเตียงคำได้ตอนนั้นเลย
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าบ่าวต้อมกับสาวจ้อยว่านะ
แล้วนี่
อ่า
กวนเมียละบัดนี้
บ่แต่ว่าคือเดะสมมุติว่าเออจั่งว่าน้องแม่นบ่แบบว่ามันสิมีช่วง อันนั้นเนาะสมมุติว่าไปเฮ็ดเป็นคอนเทนต์แม่นบ่ให้ไปสัมภาษณ์เนาะ ข้อย เจ้าเชื่อโลดนะบ่เกินสามมื้อ เออมันก็มีแบบคนที่เขาแบบ
ตังเลยติ
เอออันแบบเขาเอ็นดูนะบ่ได้ว่ามักเนาะแบบว่าเขาเอ็นดูเราอันนั้นอันนี้แม่นบ่เออแบบเราใช้ความแบบ ใช้ความจริงใจบ่แม่นว่าไปตั๋วไผจั่งซี้นะเข้าใจความหมายบ่เออบ่แม่นว่าเราสิไปตั๋วว่าเออข้อยสิเอาเจ้าเด้อหรืออันนั้นเด้อบ่ได้ว่าจั่งซั้นหมายความว่าแบบ เขารักแพงหรือเขาเอ็นดูเออจั่งซี้นะ เลยแนะนำไปจั่งซี้เนาะ
บ่สินอนเพิ่นเลยบ่ล่ะ
เมื่อครับ
ที่พักอยู่ไส อยู่นี่เลยบ่
ไปได้ยินนี่
ไปขึ้นก่อน
ออกไปแล้วน้องเขียด
เออไปแล้วทำไม
เดี๋ยวให้น้องเขียดฝากว่าน้องเขียดนวดอยู่ร้านใดเนาะเพื่อมีคนเพื่อมีคนเบิ่งให้เขาไปเป็นลูกค้าประจำ
อยู่ที่ลาวเลยนะ
อ่ะบอกได้บอกได้
ร้านสปาสีบุญเฮือง
ร้านสปาที่บนเมือง
ทางแบ่งสี่แยกไฟแดงอันสวนสาธารณะ
อ๋อ ไปอุดอุดหนุนน้องเขียดในเด้อ
เออไปได้ นวดเท่ากับคักนวดจนย่างบ่ได้
ว้าว ฝากกล้องเพื่อ